นี่เป็นทางเข้า มหาลัยนาลันทา
पूरा दिया दीवार लगे अंदर में रूम है।
हाँ, आइए ना, हम सब दिखाते हैं।
प्लीज आइए यहाँ पर आप कुछ खास पार्ट देखने वाले हैं। देखिए big size, big size, नीचे देखो सब बिग साइज है। मैंने नीचे वाला पोर्शन कार्बन डेटिंग से पता चला कि ये 1600 वर्ष पुराना है कुछ ऊपर हस्तकला ने बनाया था। जब एक्सकेवेशन किया है, यहाँ पे आयरन बस लगाया, ये रफ हो गया था।
สวัสดีครับ Guide will come. นี่เป็น แผนผังนี่ประตูเข้านะ ก็จะมี ห้องเรียน1 2 3 4 5 6 7 8มี8ห้อง ตึก8ตึกแล้วก็มี ห้องสมุด รัตนโพธิ ห้องสมุดรัตนนิธิแล้วก็ห้องสมุด สินสมุด มี3ห้องแล้วนี่เป็นบ้านของพระสารีบุตร นี่เป็นสถูปเป็นแผนผังที่เขานั่นไว้อันนี้เป็นกุฏิของพระถังซัมจั๋ง ท่านมาอยู่ในปีพ.ศ. 1100 มี การบูรณะมีการ นั้นไว้ นี่ด้านในนี่ก็จะเป็น ห้องครัว ห้องครัวมี ทำอาหารถวายพระ นี่เป็นบ้านของพระสารีบุตรนะครับเป็นสถูป ที่เก็บอัฐิของพระสารีบุตร ทางนี้ทางขวานี่เป็นพระสารีบุตรทางซ้ายเป็นเก็บของพระโมคคัลลานะ โมคคัลลานะ ก็บูรณะ ได้ดี มันเต้ มาดามมาดาม เขาก็บูรณะ ไปเรื่อยนะห้องสมุด นี่เป็นอาคารการเรียน มี8อาคารนะ8อาคาร
คล้ายๆเมืองเก่า
เอามันก็เก่ากว่าอยุธยานะ เอาก็ตั้งแต่ <laughs> มันก็เก่ากว่าเยอะ สมัยครั้งพุทธกาลกับสมัย
สมัย
2,000กรุงศรีนี่ก็2,000อันนี้มันตั้งแต่ยุค ที่200 300นู่นนะมันก็ยุคต่างกัน
वही बताया कि सब जितना जो ऊपर हिस्सा सब लाइब्रेरी है।